สวัสดีครับ
กล้าไปไหนมาครับ
ออก้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับออก้าไปดูนกกระเรียนพันธุ์ไทยกับนกกระสาคอขาวครับ
นกกระเรียนพันธุ์ไทยมันอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ที่จังจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ในนาข้าวนะครับ
อืม
ตอนแรกเนี่ยเขาปล่อยนะครับที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ แต่ว่าเขาก็บินมาถึงทุ่งนา ถามว่าทำไมเขาถึงบินมาทุ่งนาทำไมไม่บินไปป่าและแรกคือนกกระเรียนพันธุ์ไทยเนี่ยเขาจะคุ้นชินกับพื้นที่ราบเกษตรกรรม แล้วก็พื้นที่ชุ่มน้ำครับ แล้วก็นาข้าวเนี่ยเป็นที่ที่สำคัญนะมีความเหมาะสมในการทำรังของนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ
อืม
เพราะว่ามีกุ้งหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยครับ
อืมมันชอบกินเหรอ
ใช่ครับ
มันชอบกินอะไรอ่ะ
โดยที่ มันถ้าที่ผมไปดูเนี่ย คนที่พาผมไปดูก็คือลุงลาน เขาบอกว่ามันชอบกินกุ้งหอยปูปลาครับ
อืม อืม
แล้วก็เขาจะชอบกินพืชที่มีเหง้าด้วยครับ เขาจะกินเหง้าพืชครับ
อืมเง่ากอข้าวเหรอ
อืม <laughs> ก็ครับ
ใช่ไหม ก็จะเป็นพวกนาเขียวๆเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นแห้งแล้งนาพร้อมเกี่ยวนี่มันก็ไปแล้ว
อืมใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็นกกระเรียนพันธุ์ไทยเขานั่งบอบบางต่อนี่เลย สารเคมีครับ
เหรอ
ใช่ครับ
ต้องเป็นพืชออร์แกนิกเหรอ
ใช่ครับ ถ้ามีสารเคมีมันจะอยู่ไม่ได้หรอกครับ
อ๋อถ้านาข้าวตรงนั้นเกิดมีสารเคมีมันก็ไม่อยู่เลย
ใช่ครับ ถามว่าผมรู้อย่างนี้ได้ยังไงอ๋อ
มัน อืม
คือผมเข้าใจด้วยว่ามีนักวิจัยมามาด้วยครับ ผมก็เลยถามเรื่องวิจัยเอาครับ
อ๋อ ออก้าเจอนักวิจัยด้วยใช่ไหม
ก็เลยรู้ครับ ใช่ครับ แล้วก็ลุงลานเนี่ยที่พาผมมาดูเนี่ยเขาก็เป็นป่าชาวบ้านเหมือนกันครับ ผมก็เลยถามเขาด้วย
อืม อื
<laughs> นั่นแหละครับ
ม
เนี่ยตัวมันสูงเข้าคนเลยนะครับ
เหรอ
ใช่ครับ มีท่ารำด้วย <laughs> เยี่ยวพันละสีอะ
ทำไงอะ
ท่ารำอะไม่รู้เอาก้าเอาก้าเห็นมันเป็นท่าทางหลายท่ามากเลย
มันจะไม่ค่อยบินนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรลูก
เขาจะไม่บินจนกว่าลูกจะบินได้
เออ
เนี่ยที่ผมมาดูเนี่ยเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
น่ารักลูกตัวน้อยเอง
เนอะ ตัวน้อยคอยังไม่แดงเลยนะ
ใช่ครับนั่นตัว
เพราะนกกระเรียนพันธุ์ไทยมันต้องแดงนะมันมีขนด้วยนะ
ใช่ครับ ขนที่คอนอนที่
ตอนตอนแรกนึกว่าเป็นหนังนะ
ใช่ครับที่แท้มันเป็นขนขนนะเท่าเท่าขนคางพ่ออะ
ทำไมต้องเป็นขนคางพ่อด้วยอะ
มันสั้นเนี่ยมันสั้นมันสั้นเปรียบเลยเปรียบเลยเปรียบเทียบเปรียบเทียบเลย
อ๋อ อืมเจอนักวิจัยด้วยเนาะแล้วก็มีนักวิจัยมาจากอเมริกาด้วยเนาะมาทำการวิจัยที่เมืองไทยใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
อืม
เนี่ยที่เราไปดูเนี่ยเป็นคู่แรกที่สามารถจับคู่ผสมพันธุ์ได้ในไทยเลยครับ ที่เราเจอเนี่ยมีปลอกขาตัวหนึ่งไม่มีปลอกขาตัวหนึ่ง
ไอตัวไม่มีปลอกขานี่หมายถึงอะไร
มันเป็นตัวที่แบบว่าเกิดเองตามธรรมชาติครับ
อืม
การวิจัยเขาบอกว่ามันสูงวันละสองเซนติเมตร มันสูงขึ้นวันละสองเซนติเมตร
นะ ไอ้นกน้อยอะเหรอ
ใช่ครับ มันสูงขึ้นวันละสองเซนติเมตร
มันมันจะบินประมาณไหนอะอีกกี่เดือนดี
สามเดือนครับ
ประมาณสามเดือนเหรอ
ครับ มันจะออกบินเริ่มฝึกบินแล้วครับ
อ๋อเริ่มฝึกบินแล้วเนี่ย
ตอนนี้น้องที่เราไปดูเนี่ย อายุสามสัปดาห์เองครับ
อ๋อ
นอน
ตัวเล็กตัวน้อย
ใช่ตัวเล็ก
อืม
นอนตัวเล็กมากเลยอ่ะนอนตอนคือมันน่ารักมากเลยเวลาที่มันเพิ่งออกจากไข่อ่ะ
แล้ว มันต้องอยู่แต่ในนาข้าวเหรอลูก
ไม่จำเป็นครับ
เคยเคยไปอยู่ที่ไหนไหมหรือยังไง
มันอยู่ได้ทั้งพื้นที่ชุ่มน้ำป่า แต่อันนี้คือป่าเต็งรังเท่านั้นนะมันจะไปอยู่ในป่าเต็งรัง
เหรออยู่แถวไหนอ่ะ
มันยังเอิมที่เขาปล่อยไปเนี่ยเขายังไม่มีเจอในป่าเต็งรัง แต่มันอยู่ได้ อันนี้อ้างอิงจากในกัมพูชากับลาวเพราะเวียดนามสูญพันธุ์แล้ว
อืม เหรอเอากัมพูชากับ
ใช่ครับ
ลาวยังไม่สูญพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับแถวนั้นจะมีเยอะ
อุ้ยนกกระเรียนพันธุ์ไทยนะมันก็ต้องเป็นพันธุ์ของไทยสิไม่ใช่เหรอ
พันธุ์มันเป็นพันธุ์ของไทยก็จริงไม่ใช่นกเฉพาะถิ่นมันมีมันมีการขยายพันธุ์
เหรอ
ใช่ไปกว้างเลย
เอ้าแม่นึกว่ามีแต่ประเทศไทยเพราะว่ากระเรียนพันธุ์ไทย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่พันธุ์ลาว
ไม่งั้นเขาจะปล่อยยังไงล่ะครับ
เจอที่ไทยก่อน
ครับผม ที่เวียดนามเนี่ยเขาสูญพันธุ์เนี่ยเพราะว่ามีการทำลายที่อยู่อาศัยแล้วก็
ที่อยู่อาศัยทุ่งนาเหรอ
ที่ ไม่ใช่ทุ่งนาครับ
อ๋อเมื่อก่อนมันไม่ได้อยู่ในทุ่งนาใช่ไหมป่าเต็งรังเหรอ
ใช่ครับ ไม่ครับไม่เชิงป่าตรงนั้นแต่ป่าเต็งรังนี่เอาไว้แค่หลบภัย มันอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำแถวสามสามเหลี่ยมปากแม่น้ำอ่ะ
สามเหลี่ยมทองคำอะเหรอ
แม่น้ำโขง
แม่น้ำโขงปากแม่น้ำโขงนะ
อืม แล้วไปทำลายยังไงทำไมมันสูญพันธุ์แต่เวียดนามอ่ะ
เพราะว่าช่วงสงครามเวียดสงครามเวียดนามเวียดนามเนี่ยสงครามเวียดนาม คือมีการทำลายที่อยู่อาศัยและที่ทำมาหากินของมันไปหมดเลย แถวสามเหลี่ยมปากแม่น้ำซึ่งตรงนั้นเป็นที่เดียวของเวียดนามที่มีนกกระเรียนพันธุ์ไทยอาศัยอยู่
อืม
ฝรั่งเศสเอาทำป้อมเบียนเดียนฟูอะ
อ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วแล้วลาวกับ กัมพูชายังมีอยู่
ครับ แต่ว่าลาวเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะ คือมันมีรัฐหนึ่งของลาวนะ ที่มันเคยมีร้อยตัวเลย
อืม
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับ
เท่าไหร่
สามสี่ตัว
สามสี่ตัว
ใช่ครับ ตอนแรกอ่ะ เราไปดูของเพื่อนบ้าน
อืม
ตอนนี้เพื่อนบ้านมาดูของเรา
อ๋อเหรอ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ที่เราเยอะ
ใช่ครับ เราประสบความสำเร็จในการในการเพาะขยายพันธุ์ครับ
อนุรักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อขยายพันธุ์อนุรักษ์
ตอนนี้มีประมาณร้อยสามสิบกว่าตัวแล้วครับ
โอ
อัน้นี้ที่เราปล่อยใช่ไหม
อยู่ที่ไหนครับ
อ่าอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อย่างเดียวเลยครับ
รอไม่ไปที่อื่นเลยเหรอ
เขากำลังขยายพันธุ์อยู่ครับ ตอนนี้อยู่ในแค่เจ็ดอำเภอครับ
อ๋อเจ็ดอำเภอในบุรีรัมย์เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าเขามีน้อยเนาะ
อืม
ไม่ได้กระจายพันธุ์ไปกว้างขนาดนั้น ต้องรอให้ประชากรเนี่ยเริ่มฟื้นตัวมันถึงจะเริ่มกระจายตัวมากขึ้นเขาเขียนในหนังสือว่า
มีมีลูก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการโอกาสอยู่รอดของลูกนกน้อย ขนาดมีปีกแล้วยังไม่รอด
ทำไมอ่ะตัวอะไรมากินมันเหรอ งูได้ไหม
ไม่รู้ ไม่ได้นะ มีปีกคือตัวใหญ่แล้วนะครับ
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
เออที่เห็นที่เห็นนะสามสัปดาห์ก็ยังตัวใหญ่เลยเนาะ
อืม คือตัวใหญ่เอวอ่ะ
อ๋อ
น้อนน้อนตัวใหญ่อะขายาว
อื แล้วมันทำไมถึงตายอ่ะ
เหมือน
น่าจะเกิดจากอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน กล้าคิดว่าโรค
โรคเหรอ
ใช่ครับ
หรือว่ากินสารเคมี
สารเคมีไม่ใช่ครับเพราะว่าเจอในนาลุงลาน นาลุงลานเป็นออร์แกนิกก็น่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
อืมโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ไม่ไม่มีสัตวแพทย์ไปดูแลเหรอ
ไม่ต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของนกเนี่ยมันแทบจะไม่เปิดเผยอาการป่วยของมันออกมาเลย เวลาบาดเจ็บอ่ะมันจะแสดงเฉพาะตอนที่มันไม่ไหวจริงๆแล้วอ่ะถ้าสมมติว่ามันป่วยมากๆเนี่ยอย่างเช่นนกประหลอด <laughs> ตอนแรกมันจะทำตัวแบบปกติเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อป้องกันผู้ล่าไม่ให้สังเกตเห็น แบบ
ว่าตัวเองอ่อนแอ
ใช่ครับมันคือมันพยายามอยู่รอดให้ได้อะ
อ๋อ
ถึงแม้จะเจ็บมากๆมันก็ต้องทน เพราะว่าเพื่อไม่ให้ผู้ล่ารู้สึกว่าตัวนี้มันรู้สึกอ่อนแอนะมันก็จะจับ
อืม
พอรู้ว่าตัวนี้มัน
อ๋อ อุ้ยเข้มแข็งก็เลยโอ้ยไปดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
แบบอุ้ยไม่เอาตัวนี้ดีกว่าเอาตัวอื่นดีกว่า
อืมฉลาดเนาะ
แต่มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก
มันเป็นธรรมชาติของนกเหรอ
ครับถ้ามันหายก็หายแต่ว่าถ้ามันไม่หายอ่ะมันเวลามันเวลาหนักจริงๆมันจะร่อแร่มากเลย
อืมไปดูอะไรมาอีกนะ
นกกระสาคอขาวครับ
เออมันเป็นสัตว์คุ้มครองเหรอลูก
ใช่ครับมันมันแร่สุดๆเลย
เหรอใกล้สูญพันธุ์แล้วเหรอ
โอ้ ถ้าในสี่ปีที่แล้วอ่ะสันนิษฐานว่าในไทยเนี่ยเหลือแค่สองถึงสี่ตัว
เนอะ
ใช่ครับ
ที่เราไปดูนี่ที่ไหนนะ
ที่เราไปดูคือที่รักษาพันธุ์ป่าดงใหญ่ครับ
อืมหน่วยพิทักษ์
อาเลิงร้อยรู
เหรอ
เราไปดูได้นะครับมีนกหายากเต็มเลย
เหรอ
นกหกก็มีครับ
แต่เราถ่ายไม่ทัน
จริงคือหาไม่เจอแหละ
หาไม่เจอ
ขับรถไปอ่ะลึกเข้าไป ตอนแรกอ่ะเราอ่ะ
เรา
ไปที่ทำการเขาก่อนแล้วก็บอกว่าตรงนี้มันไม่มีเราต้องไปที่หน่วยละเลิงร้อยรู
อ๋อ
แล้วก็เดินทางไปคือมันผ่านหลายหน่วยมากเลยครับ
แบบ อืมเส้นทางนี้วิบากมากเนาะ
ใช่ครับลูก
ยิ่งฝนตกเนาะยิ่งแบบวิบากสุด
เดี๋ยวโชคดีอ่ะเออท้องฟ้าแจ่มใสช่วงนั้น
ๆอืมมีรถพี่ที่หน่วยใช่ไหมพาไปใช่ไหม
ใช่ครับเราเราก็เดินทางลึกเข้าไปประมาณแปดกิโล
นั่งรถของเจ้าหน้าที่ไปไหนนะครับ
คือเราต้องแวะไปเอานี่ก่อนเขาเรียกอะไรอ่ะค่าธรรมเนียมในการเข้าแล้วก็แจ้งความประสงค์ในการเข้าไปมีเจ้าหน้าที่เข้าไปด้วยครับ
อืม
ระหว่างทางนี่ก็
เขาก็ต้องพกปืนไปด้วยนะเพราะว่าเขาบอกว่าเย็นๆมันจะมีอะไรนะ
มี เสือช้างโอ้สิงสารสัตว์กระทิง
อืม
แบบว่าแล้วก็เดินทางเข้าไป วิบากจัดแล้วพอไปถึงหน่วยเนี่ยเดินนกกระสาคอขาวแบบง่ายๆเลยแบบ ง่ายมากอ่ะเอาจริงคือเขาเพาะเลี้ยงเอาไว้ เขาเตรียมจะปล่อยแต่ไม่ใช่ตอนนี้
ทำไมถึงไม่ปล่อยตอนนี้
พอเหมือนเขายังเรียนรู้พฤติกรรมธรรมชาติอะไรไม่มากากเพียงพอครับ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่นะคะก็จะพารถเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางเข้าไปประมาณสองกิโลเมตร แต่ว่าระหว่างทางนี้มันหลุมมันบ่อมากเลย
ปุ๊เนี่ยลุกไหนฮะ
มีน้ำขังบ้าง
หึ
ไม่มีบ้าง สั่นตลอดเวลาเลยเนี่ย
บอกที่ตรงไหนครับพี่
ไม้จระเข้ฟาดหางใส่ผมด้วย เนี่ย
อืม
มันฟาดจนมันแผลเลย
ครับ
มันดีดมาก็ปัง
อืมแต่เราหลบทันใช่ไหมเราเอามือไปกันไว้
ไม่ มันดีดใส่มือตอนที่เราใกล้ก่อนเลยอะ
อืม
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วไปเจอไหม
ระหว่างทางเนี่ยมีนกลุงหูเขียวสองร้อยกว่าตัว
โอ้แล้วเจอไหม
แล้วตอนนั้นคือผมตกใจมากเลย เขาบอกว่ามันจะมากินโป่งอยู่ต้นไม้แถวนั้นน่ะ แล้วก็เห็นไม่กี่ตัว
อ่า
แล้วมันไม่ได้มากินโป่งด้วย แล้วก็ไม่เจอ แล้วก็เดินทางไปที่เหมือนจะเป็นอ่างเก็บน้ำภายในตัว
คือแต่แต่ไม่เยอะ
เอิมเขตรักษาพันธุ์ อ่าแล้วคือเป็นแคมป์เจ้าหน้าที่ลาดตระเวน แล้วจากนั้น <laughs> แล้วก็เจอนกกระสาขาวๆ เรียกว่ามันฉลาดก็ไม่เชิงนะมันมารอปลาจากเจ้าหน้าที่ ก็รู้สึกผิดหวังนิดๆว่า โอ๊ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะเจอง่ายเกินไปหรือเปล่าไม่ท้าทายเลย
อืม
เอาก้าวไปถามเจ้าหน้าที่ว่า มันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะหากินเองได้เหรอครับ เขาก็บอกว่ามันได้ แต่มันแค่ไม่ทำเหมือนแบบว่าวันไหนเนี่ยที่พี่ที่พี่เขาจับปลาเนี่ยอันนี้คือจับปลามาให้นกที่กรงเลี้ยงอ่ะ คือมันจะเตรียมรอไว้เลย
อืม
คือจะรอแบบรอดักปลาโดยเฉพาะ <laughs> ไม่ทำอะไรเลยทั้งวัน มันจะรอดักปลาอย่างนั้นอ่ะ
อืม ขี้เกียจหาปลา
ใช่ครับ
ปล่อยสู่ธรรมชาติแล้วนะ
ใช่ ยังขี้เกียจอยู่ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเขาก็ยังกระจายไปนะ มีตัวทำรังด้วย แต่ว่ามันอยู่แถวๆหน้าหน่วยเลย บางครั้งเนี่ยมันก็ชาวบ้านก็พบเห็นว่ามันอะออกไปนอกเขตรักษาพันธุ์
ไปตาม
ใช่
ตามกลับมา
ใช่
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเนาะ
ครับ
อยู่ในช่วงฟื้นฟูอยู่นะ
ใช่ครับคือตอนนี้คือเขาปล่อยไปเกือบเออสิบเก้าตัวแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์ อืม
ครั้งแรกสิบสี่ครั้งที่สองห้าตัว
ปล่อยที่ไหนอะคะ
ปล่อยที่เขตรักษาพันธุ์เนี่ยแหละครับ
ปล่อยไปเลยเหรอ
ปล่อยออก้าไม่แน่ใจว่าสถานที่ไหน
แล้วแต่มันจะบินไปไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่ามันกระจายไปทั่วเลย
อ๋อ
ที่มีแล้วก็มีคู่หนึ่งทำรังอะตรงอยู่
อืม นก นกกระสาคอขาวต้องมาดูที่นี่เท่านั้นใช่ไหม
ตรงนี้หาง่ายที่สุดแล้วแหละ แล้วก็สายขาวๆที่อื่นนี่คือ
อ๋อ เพราะว่าเขาฟื้นฟูอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ที่
อืม
ที่อื่นนี่คือไม่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
อืมไม่รู้ว่ามันมันบินไปไหนบ้างเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
เพราะว่ามันแค่สองสองถึงสี่ตัวหาทั้งประเทศอะ
มีกระสาคอดำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้มันสูญพันธุ์แล้วครับ
อ๋อสูญพันธุ์ไปแล้ว
จากธรรมชาติ
ดังนั้นเราก็ต้องอนุรักษ์กระสาคอขาวไว้เนาะเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์เหมือนคอดำนะ
ใช่ครับกระสาของดันเนี่ยเขาบอกว่ารายงานการพบครั้งล่าสุดเนี่ยอยู่ที่หาดเจ้าไหม จังหวัดตรัง
อืม
อืม
ล่าสุดปีไหนอะ
ไม่รู้ว่าปีไหนนะ แต่ว่านานอยู่